หนูสวัสดีค่ะก่อนเนี่ยเดี๋ยวได้เอาขนมกิน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาดูไดโนเสาร์ค่ะ
นี่เหรอมันเป็นก้อนหินใหญ่ๆนี่เหรอ
ใช่ใช่อะไร หรอ
Ich habe eine Kamera drin.
Ja, dann hole dich.
หนูตรงนั้นคืออะไร
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินค่ะ อยู่แถวมหาวิทยาลัยสุรนารีนะคะ แถวมทสค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านแม่อ้อยนี่ค่ะ ก็หลังจากที่เมื่อวานวันเสาร์ เมื่อวานเนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นมา เพราะว่าตาน่ะอยู่ที่หนองบุญมากใช่ไหมคะ แล้วก็กำลังจะมาหาพวกเราที่ในเมือง เสร็จแล้วทีนี้ตาหน้ามืดเวียนหัว แล้วก็ทรุดลงไปอะค่ะ แม่กับลุงชายก็เลยได้พากันขับรถไปหาตา เพราะว่าวันนั้นแม่อ้อยติดธุระไปด้วยไม่ได้ แม่กับลุงชายก็เลยไปรับตาที่บ้านค่ะ ก็พาไปหาหมอ เสร็จแล้ว ก็เลยตาได้โรคประจำตัวมาค่ะ <coughs> หลังจากที่ไม่เคย เข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ เมื่อวานนี้ก็เลยไป ได้มา1โรคค่ะทุกคนเป็น ความดันค่ะ คุณหมอบอกว่าเป็นความดันสูง ก็พาไปโรงพยาบาลเสร็จ คุณหมอก็ให้นอนพัก ประมาณสักเกือบ2ชั่วโมง เกือบ3ชั่วโมงได้ค่ะ พักจน ความดันปกติค่ะ แล้วคุณหมอก็เลย ให้ยาแล้วก็ให้กลับบ้านได้มาดูอาการประมาณนี้ค่ะ พวกเราก็เลยพาตาเข้ามาในเมือง สรุปก็คือ ตาเป็นความดันสูงค่ะทุกคน แล้วก็ จริงๆอ่ะตาจะเข้ามาในเมืองแล้วก็เราอาจจะพาตาไป ตรวจสุขภาพอะค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ไปวันเมื่อวานก็เลยไม่ได้ไปตามาเป็นลมซะก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นวันอาทิตย์ค่ะ เป็นวันหยุดของแม่อ้อยกับลุงชายไม่ได้ทำงานวันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ก็เลยพาเด็กๆออกมาเที่ยวค่ะทุกคนก็ให้ตาพักผ่อนอยู่ที่บ้านรออยู่ที่บ้านค่ะ ก็วันนี้พาเด็กๆออกมาส่วนพี่แก้มวันนี้ไม่เห็นพี่แก้มในคลิปนะคะ เพราะว่าพี่แก้มไม่ได้มาด้วยค่ะทุกคน พี่แก้มมีนัดกับเพื่อน <laughs> ไปดูหนังค่ะ แม่กับแม่อ้อยไปส่งเข้าโรงหนังเสร็จแล้วก็พาเด็กๆมาพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินอันนี้ค่ะ ก็เดี๋ยว เดินชมรอบๆแล้วก็เดี๋ยวกลับไปรับพี่แก้มที่โรงหนังค่ะ ไปส่งพี่แก้มไว้ที่โรงหนังที่บิ๊กซีใกล้ๆบ้านเนี่ยค่ะ ไปกับเพื่อนเขา นี่ค่ะเด็กๆก็สนุกกันมากเลยค่ะ วันอาทิตย์จะมีครอบครัวพาเด็กๆมากันคึกคักเลยค่ะทุกคน
ระวังเสานะลูกเสาตั้งไว้เฉยๆนะ อย่าไปโดนเสานะ พอแล้วลูกไปเถอะพอแล้วพอแล้ว
ตอนนี้ก็เด็กๆเดินชมรอบพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะ สนุกกันมากเลยค่ะสองคนนี้ ก็สำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ หรือว่ามทสของเราเนี่ยค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆค่ะ ขับรถเข้ามาได้เลยค่ะ รับรองว่าเด็กๆชอบแน่ๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว เซลีน่าหลังจากที่เจาะหูไปเมื่อวันพุธที่ 24 นะคะ วันนี้วันที่ 28 แล้ว ไม่บวมไม่แดงไม่เป็นอะไรเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเวลาไปโดนก็จะมีเจ็บนิดๆค่ะ แต่แม่ดูให้ทุกวันแล้ว ไม่บวมไม่แดงไม่มีหนองไม่มีอะไรค่ะ ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าตอนเจาะให้พี่แก้มตอนนั้นรู้สึกว่าพี่แก้มจะมีอาการมีหนองข้างหลังนิดนึงค่ะ ตรงปิ่นหูข้างหลังอะค่ะ นิดเดียว 3-4 วันก็ไม่ถึง 3-4 วันนะคะ แป๊บเดียวก็หายค่ะ แต่ของเซลีน่าคือยังไม่มีอาการเลยค่ะ 24 25 26 27 28 4-5 วันผ่านมาแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะช่วยแม่เด็ดใบกระเพราค่ะ วันนี้จะทำผัดกะเพราค่ะทุกคน <laughs> มีผู้ช่วยค่ะ มานั่งเด็ดกะเพราให้ค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอื้อไปโรงเรียนแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> พี่เอื้อไปโรงเรียนแล้วหนูอยู่บ้านเหรอ ฮะ หนูอยู่บ้านเหรอ ได้อะไรกิน ไหนเคี้ยวอะไรอ้าปากเร็ว
คุณนุชเนี่ย คุณนุชเนี่ย
เคี้ยวอะไรอ้าปากเร็ว ฮะ อ้าปากก่อนอ้าปากก่อน
บูบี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 
โบเบ้แล้วเหรอ ไม่มีแล้วเหรอ
บูบีบูบีบูบีสวัสดีคร
โบเบ้ สวัสดีครั
บั
บ
สวัสดีครับ
โอ้โห เก่งมากเลย ไปไหนทางนี้ทางนี้
นี่นี่ นี่อะไรเนี่ย
ทางนี้
ไปทางนั้น
มันจะเดินไปไหนล่ะ คนนี้จะไปไหนล่ะ คนนี้จะไปไหนอะมาทางนี้ มาทางนี้ครับ ได้
ทำผมดีๆ
สวัสดีค่ะดูกินดูกิน ดูอยากดูแม่จ๋า
หนูจะไปกินขนมจีนค่ะ
หนูอยากไป ขนมชิ้นค่ะกับน้ำปลา
โอ้ขนมจีนกับน้ำปลาที่ไหนนะ
หนูไม่รู้
โอ้เดี๋ยวแม่
พาไปค่ะ
แต่ว่าแม่ไปค่ะ
โอ้เดี๋ยวแม่จ๋าพาไปค่ะ
แม่จะไป
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านขนมจีนนะคะ บอกสิลูก เดี๋ยวไปเจอที่ร้านขนมจีนค่ะ
อยู่เจ ที่ร้านขนมจีนค่ะ
โอเค ไปกันเลย
ไปกันเลย
อีก 800 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าถนนมิตรภาพ
ค่ะทุกคน ค่ะ ตอนนี้ กำลังจะพาเด็กๆไปร้านขนมจีนค่ะ เป็นขนมจีนเขาเรียกว่า <laughs>
อยากกินขนมจีนน้ำปลา
เป็น เขาเรียกอะไรอะ ร้านขนมจีน
อีก 900 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าถนนมิตรภาพ
ในโคราชนี่ค่ะเป็นร้านขนมจีนหม้อปลาร้าค่ะทุกคน ถ้าใครอยู่ที่นี่น่าจะรู้จักนะคะ ร้านเขาค่อนข้างดังอยู่ค่ะ ขนมจีนฮอซอนชื่อร้านเนาะ ก็เดี๋ยวนัดเจอกับน้องด้วยน้องเพิ่งมาจากกรุงเทพค่ะกำลังจะกลับบ้านหนองบุญมากก็เดี๋ยวแวะกินข้าวเที่ยงกันที่นี่แล้วเดี๋ยว
อยากกินน้ำปลาอี
ก็ไปเจอกันที่ร้านค่ะ
ก
ไปกันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านค่ะทุกคน
อยากกินขนมจีนน้ำปลาอีก
ถึงร้านแล้วค่ะทุกคน น้องๆมานั่งรอข้างบนแล้วค่ะ สรุปก็คือไปกินขนมจีนไปถึงกินเมาส์มอย ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ทำคลิปในร้านขนมจีนเลยค่ะ ก็เลยโอเค กินขนมจีนเสร็จพากันมาคาเฟ่ค่ะทุกคนมากินกาแฟตอนบ่ายค่ะ ก็เนาะน้ารุ่งค่ะ กลับมาจากกรุงเทพพักร้อนมาจากกรุงเทพค่ะ เดี๋ยวพวกเราก็จะไปรวมตัวกันที่หนองบุญมากอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้ก็คือมากินข้าวเที่ยงแล้วก็มาดื่มกาแฟกันค่ะ แล้วน้ารุ่งจะเดินทางต่อไปที่หนองบุญมากค่ะ ส่วนเราก็กลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หนองบุญมากอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ มาที่คาเฟ่คลิปก็ไม่ได้ถ่ายคุยกันเมาส์มอยอย่างเดียวดีนะคะ ได้ถ่ายรูป <laughs> ก็เลยมีรูปมาฝากทุกคนค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ก็เดี๋ยว ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ รอดูว่าพวกเราจะทำอะไรกันนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมค่ะ แถมอีกนิดนึง ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนเย็นเซลีน่าเอายามาให้ตาจ๋าค่ะ <laughs> แม่อ้อยบอกว่าเอายาไปให้ตาจ๋ากินน้อย เซลีน่าก็เอามาให้ค่ะทุกคน ดีใจ ชอบ นางชอบ มีอะไรทำอะไรแล้วมีคนชมค่ะ เซลีน่าจะ happy มากๆเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.